ตักครบชุดนะครับของ L ห้าศูนย์แปด ดี ที นะครับอันอันนี้สภาพที่สวยเลยนะครับเป็นตักเกษตรนะครับราคาเบาๆนะครับ นี่มีถังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับทั้งคันก็ขายนะครับแยกก็ขายนะครับราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตักครบชุดเลย นี่นะครับขาต่างๆสวยๆนะครับไม่มีเชื่อมดามนะครับ อ่าดูสายไฮดรอลิกนะครับ ใครที่สนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ตักมุกีนะครับ L A ห้าแปดแปด นะครับราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับครบชุด